อัจฉริยะมาแล้วล่ะครับ ยื่นเอาผิดอดีตรองอธิบดีศาลเอี่ยวรับเงินบัญชีม้า เว็บพนันออนไลน์ เครือข่ายมินนี่ครับ โอ้เครือข่ายมินนี่นี่ยังไม่เลิกลานะ ในอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ครับผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ร้องทุกข์กล่าวโทษ และให้ดำเนินคดีกับอดีตอ๋อเป็นอดีตนะครับ อดีตรองอธิบดีศาลท่านหนึ่งครับ ในความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปราม การทุจริตนะปี 2561 มาตรา 128 129 รับเงินเกิน 3,000 บาทจากบัญชีม้าของผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีเว็บพนันออนไลน์ มินนี่ครับ ซึ่งวันนี้ได้นำหลักฐานการโอนเงินจากบัญชีม้าของผู้ต้องหารายหนึ่ง เข้าบัญชีส่วนตัวของอดีตรองอธิบดีศาลโดยตรง เป็นจำนวนเงินหลักแสนครับ อีกทั้งรองนะฮะอดีตรอง อธิบดีศาลคนนี้ก็เคยถูกตั้งกรรมการสอบในพื้นที่นครบาลช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยแหละครับนายอัจฉริยะบอกว่าอยากจะให้ศาลนั้นเข้าใจด้วยว่าการกระทำหน้าที่ของตนนั้นเป็นการกวาดบ้านให้องค์กร ศาลยุติธรรม ถ้าตนไม่ทำก็จะรู้สึกผิด และตลอดเวลาที่ทำงานเพื่อสังคมมา 15 ปีตนเชื่อมั่นว่ากระบวนยุติธรรมของศาลนะครับเชื่อมั่นมาโดยตลอด แต่วันนี้กลับพบว่ามีบิ๊กตุลาการที่เป็นอดีตรองอธิบดีศาลรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์เข้าบัญชีส่วนตัว ซึ่งตนได้ปรึกษากับทีมงานแล้วทุกคนเห็นว่าให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วก็เชื่อว่าสำนักงานกรรมการตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะเชิญไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ